โอเคครับ สวัสดีครับพบกับรายการ Tham ที วี นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft นะฮะ ในโปรเจกต์ Hardcore ผมมันเองครับผม ซึ่งจริงๆใน พี อี มันก็ไม่มี Hardcore แล้วหรอกครับ อันนี้ก็มโนขึ้นมาผม ก็ปรับความยากไปที่ Hard ไว้นะฮะ แล้ว ก็ถ้าตายก็คือจบโปรเจกต์นี้เหมือนกันนะฮะ ผมผมก็มาลุ้นนะครับว่าผมจะอยู่เอออยู่ได้สักกี่วันกี่คืนกี่ปีกี่ วินาทีนะครับผม มาลุ้นกันเลยครับผม แล้วก็เออก็หาเรื่องนะฮะ ก็คืออาหารหมดก็ตายครับผมถ้าเป็น hardcore นะฮะ hard ที่อาหารหมดก็ตายนั้นอาหารก็สำคัญฮะต้องทำปัจจัยสำคัญเราต้องทำอาหารก่อน เจ้าหมู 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 ดีมาก เออนี่มีเหล็กมีผมมีแร่ค่อนข้างโอเคครับเฮลสุดไปเลยครับจุดนี้ แม่ชัยภูมิดีมีชัยกว่าครึ่งครับผม เอภูมิดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เฮีย โอเคได้มาแล้ว ผมไม่ค่อยห่วงตอนอยู่บนโลกนี่นะครับผมห่วงตรงเดียวไอ้ตรง Nether ครับผม จะตายตรงนั้นซะก่อน Nether เนี่ย โอเคตัดไม้ก่อนผมเพื่อเป็นเอ่อพื้นฐานฮะ นี่ก็เป็น texture pack ที่ผมทำขึ้นมาเองเลยนะ ส่วนคลิปโหลด texture pack นี้ก็จะใส่ไว้ในคลิปต่อไปแล้วครับผม ก็มาเออตัดต้นไม้ก่อน เย่เย่เย่ ตอนนี้ผมใช้ลาวา ในการอัดวิดีโอนะครับ ตัดตัดต้นไม้ตัดตัดตัดต้นไม้ โอเคนี่ก็รอผลไม้ตกระหว่างนี้แล้วก็มีวัวเราฆ่าวัวเล่นนะฮะ สุดยอดนะมีเห็นเห็นแบบมีเหล็กมีนู่นนี่นั่นทรัพยากรค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะฮะสำหรับ การเกิดมาในโลกใบใหม่นะฮะในโปรเจกต์ Hardcore ของ Tham ที วี นะฮะ โลกใบใหม่ จุ๊บจุ๊บ ตัดต้นไม้ก่อนนะครับผมตัดต้นไม้ต้นไม้แล้วก็มีแกะนะฮะสำหรับโลกใบใหม่ ผมไม่ได้เปลี่ยน skin นะผมไม่ได้ใช้อีกเครื่องของผมอัดนะฮะ นี่ รู้สึกเหมือนกลับมาเล่นเครื่องนี้อีกครั้งรู้สึกเหมือนทุกอย่างเล็กลงไปเลยฮะ เครื่องนั้นมันใหญ่ก็จริงนะแต่ว่ามันเป็นหาหลายอย่างนะฮะ อย่างเรื่องเสียงนะฮะอย่างคุณภาพของเสียงเนี้ยเสียงผมจะเบามากนะฮะเมื่ออยู่ในเครื่องนั้น อันนี้เสียงผมก็จะแบบดังกังวานได้ยินเสียงหล่อๆผมชัดเจนหล่อยังไงวะเนี่ย อัดโถ เอาครับแล้วก็ ตัดไม้ต่อ ตัดไม้ตัดไม้ ตัดไม้ ตัดไม่ตัดไม้ดิฆ่าแกะ อีกตัวหนึ่งอีกสองตัว โอ้โหมัวแต่ล่าหาอาหารครับ อาหารลดไปแล้วฮะหนึ่งเคนะครับผม ตอนนี้เกมค่อนข้างแหลกครับ เราอยู่ plant biome นะครับ biome คือชีวนิเวศนั่นเองแบบเรียนชีวะก็จะได้เรียนคำนี้ครับคำนี้มันคืออะไรนะฮะ ผมก็ได้เรียนนะแล้วผมก็ได้ทำการไม่เข้าใจมันเรียบร้อยนะฮะ นี่นี่นี่ นี่ เรียบร้อยเนื้อไก่มาสอง เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ในคืนนี้ ก็ทำเป็นคืนๆไปแล้วกันเอ้ยเอาแบบยาวไปเลยสิแบบเซ็กซี่มันมีเวลาให้ผมดูด้วยก็สักผมใช้เวลาหนึ่งวันกับหนึ่งคืนนะครับ ในการบอกเวลาเนื่องจาก REC มันไม่โชว์เหมือนโมบิเซนนะฮะมันไม่โชว์ว่าเออคุณอัดมากี่ทีแล้วอะไรอย่างงี้มันไม่โชว์นะฮะ ทั้งนั้นผมก็จะแบบใช้เวลากลางวันกลางคืนของเกมนี้เป็นตัวแบ่งนะครับ นี่ฉลาดไหมเรา เฮ้ย ชมตัวเองอะ โอเคแล้วก็ฆ่าวัวต่อผม การสังหารยังคงดำเนินต่อไป ความโหดร้ายก็ยังคงดำเนินต่อ เดี๋ยว ตอนนี้แกะมันไปอยู่กับเราแล้วนะฮะ มันมีเนื้อแกะว่าไปอย่าง โหเมื่อกี้อะไรอะเดฟสไตรเดอร์ อุ้ย เรียบร้อย ได้เนื้อมาสอง ได้เนื้อมาอีกสองชิ้น วิทย์นี้ค่อนข้างโอเคนะครับผม จะล่วงอะ เอาไงดีเนาะ รีบหาที่อยู่เลยหรือว่าล่าสัตว์ต่อไปดี ตอนนี้ต้องคิดนะฮะ จะล่าสัตว์ต่อไปหรือว่าจะอยู่ที่นี่ตรงนี้ ล่าสัตว์หรือจะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ได้ยินไหมถุย เหล็ก เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมมองมองดูทองร้องวู้เออ เหล็กตั้งหนึ่งก้อนเนี่ยทำตรงนี้เนี่ยยึดเป็นบ้านเราดีไหมเนี่ย เป็นที่อยู่ชั่วคราวเราละกัน ข้างในนั้นนี่นะฮะอันตรายนะฮะเนื่องจากดูสภาพเราครับเราเล่น hardcore ครับแบบ hard นะฮะ จริงๆก็แค่ hard แหละแต่ผมก็พร่ำเพอไปเองก็เป็น hardcore แล้วก็ นี่หยิบมา กล่อง craft เย่ ข้างนอกก็ตุมตามตุมตามนะฮะ ทำ ข้างนอกกำลังสนุกสนานกันเชียร์อิจฉาจริง ทำไงได้เราไม่มีชุดของเขาเราไม่เตรียมมาก็เผื่อว่าพลาดเต็มพลาดไป What the เมื่อกี้ไปโดนปุ่ม home นะฮะ กลับมาละกลับมาละเมื่อกี้โดนปุ่ม home แป๊บนึง ตอนนี้เราก็ทำต้องทำเตียงด้วยใช่เตียงเตียงสำคัญ แล้วก็ ขุดหินกันเลย ขุดหินกันเลย ปุ่ม home เจทูลาเวา เมื่อกี้ลงไป generate เอ้ยขุดหิน ตรงนี้ถ้ำก็เสี่ยงนะฮะอยู่ตรงทั้งโล่งก็เสี่ยงเสี่ยงทุกที่ครับผม hardcore ครับ ทำไงได้ผมก็ดันกระแดะอยากเล่นนะฮะอยู่ต่างจังหวัดอีก เฮ้ย ชีวิตสุดยอดจริง สำหรับคุณ Tham TV สำหรับในวันนี้ เขาจะทำการรอดชีวิตได้หรือไม่หรือเขาต้องจบซีรีส์ภายใน episode หนึ่ง episode เดียวโดยไม่ทำหาอะไรเลย โอ้โห เดี๋ยว จริงๆผมก็เล่น Xbox มาเล่นใน Minecraft จริงเล่น Minecraft ใน Xbox มาก่อนนะฮะก่อนจะเล่น พี ซี เล่นเล่นเล่นใน พี อี เล่น พี อี มาก่อนแล้วก็เล่น Xbox เออแล้วก็เล่น พี ซี พี ซี มันโอ้ต้องเล่นไม่ Xbox เล่นตัวสุดท้ายเออ จริงผมเล่น พี ซี เล่นของ X เล่นของ เอ พี นี่แหละมาก่อนแล้วก็เล่นต่อมาก็เล่นของ อะไรนักหนาวะ อ่ะ อัดทีนี้แม่งโอ้โหเรื่องเยอะเรื่องยาก เงินสันเขียนจริงๆ แล้วก็อย่างเงี้ยเอามาก็ตกอีก เฮ้ย เราทำเตาเผาแล้วใช่ไหมคำตอบคือใช่ครับแล้วก็ทำดาบ ตัวอุปกรณ์เราที่มีก็มีเตาเผา pickaxe แล้วมีขวานฮะ ทำขวานด้วย เรียบร้อย ในท้องฟ้าก็เริ่มครึ้มๆนิดๆ แล้วก็ระหว่างนี้เราก็มาย่างเนื้อก่อนดีกว่า เอาเนื้อใส่ลงไปในไอ้นี่ก่อน แล้วก็ขุดถ่านครับผมมาเผา แน่ชีวิต สุดหรูหรารุดอลังการอะไรเช่นนี้ ไม่มีที่ไหนอีกแล้ว มีที่นี่ใน Minecraft แล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้เวลานอนนะฮะเรามานอนกันเลยนะครับผม Minecraft pe ผมสังเกตนะฮะเวลานอนในภาพ พี อี มันจะไวกว่าในครับ พี ซี นิดๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะอาจเป็นสองวันยาวๆนะครับผม เป็นสองวันหรือวันเดียวดี สองวันละกันสำหรับใน Minecraft อันนี้ก็เป็นสองวันยาวๆไปเลย ยาวไปยาวไปนะฮะคือคืออยากเล่นต่อนั่นเอง ยาวไปยาวไป ได้เหล็กแล้วได้มาตั้งหนึ่งก้อนแนวโคตรยอดขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆ